การวัดความยาว
และบ้านพี่เหลิมเติ้ม
สวัสดีครับเด็กๆ พี่เหลิมจะพาเด็กๆ ไปวัดความยาวของสิ่งต่างๆ โดยใช้เครื่องมือในการวัดความยาวนั่นเอง เด็กๆ อยากรู้ไหมเอ่ย ว่าพี่เหลิมใช้เครื่องมืออะไร และมีหน่วยกี่อย่าง ถ้าเด็กๆ อยากรู้แล้วไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูกันนั้น เรามาทำแบบฝึกหัดก่อนเรียนกันเลยดีกว่าเด็กๆ ซึ่งแบบฝึกหัดของเรานั้นอยู่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ ถ้าทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลย ต่อไปเรามาดูสิ่งของต่างๆ ที่ช่วยวัดความยาว ถ้าอยากรู้มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย อันที่ 1 ไม้บรรทัด ซึ่งไม้บรรทัดเป็นสิ่งของที่วัดความยาวขนาดน้อย ไม่ว่าจะเป็นดินสอ กบเหลา ยางลบ ต่อไปอันที่ 2 ตลับเมตร ซึ่งตลับเมตรเอาไว้วัดความกว้างส่วนสูง ไม่ว่าจะเป็นของประตูหรือว่าหน้าต่าง ต่อไปอันที่ 3 สายวัดรอบตัว เอาไว้วัดรอบเอวของเรานั่นเอง และอย่างสุดท้ายไม้เมตร เอาไว้วัดสิ่งของที่มีความยาวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือเชือกนั่นเองครับผม เรามาดูหน่วยวัดความยาวกัน 1 เซนติเมตร 2 เมตร ซึ่งหน่วยพวกนี้นั้นมีการใช้ตัวย่อและมีการเทียบกันดังนี้ เรามาดูกันเลย เซนติเมตร ใช้ตัวย่อเป็น ซม เมตร ใช้ตัวย่อเป็น มจุด ความยาว 100 เซนติเมตร เท่ากับความยาว 1 เมตร และหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือหน่วยมิลลิเมตร ความยาวของ 1 เซนติเมตรนั้นจะเท่ากับความยาว 10 มิลลิเมตร ฉะนั้นแล้วเส้นเล็กๆที่อยู่ตามไม้บรรทัดนั้นก็คือหน่วยของมิลลิเมตรนั่นเองครับเด็กๆ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกัน ย้วย ยม เยม ยืนเทียบกันโดย1เส้นนั้นเท่ากับ 1 หน่วย ใครสูงที่สุดครับเด็กๆ ต้องละครับ ยมสูงที่สุดทั้งหมด 4 หน่วยนั่นเอง เราไปดูข้อต่อไปกัน มีเข็มขัดอยู่ทั้งหมด 3 เส้น สีเขียว สีแดง สีฟ้า สีไหนยาวที่สุด ตอบกันหน่อยสิครับเด็กๆ ถูกต้องแล้วครับ สีแดงยาวที่สุด ต่อไปเด็กๆครับ เด็กๆเห็นความยาวของดินสอ มันเป็น 2 ใช่ไหมครับ
No.
และดินสอยาว 3 เซนติเมตรใช่ไหมเอ่ย
No.
ดินสอมีระหว่าง กี่เซนติเมตรถึงกี่เซนติเมตรครับเด็กๆ2เซนติเมตรถึง3เซนติเมตรใช่ไหมล่ะครับเด็กๆเอ๊ะพี่เหลิมอยากทราบว่าดินสอนี้นั้น ยาวเกิน2เมตรไปกี่เส้นครับเด็กๆถูกต้องแล้วครับ4ช่องนั่นเอง
Nice.
งั้นคำตอบของเราก็คือดินสอแท่งนี้นั้นมีความยาวทั้งหมด2เซนติเมตร4มิลลิเมตรนั่นเองครับเด็กๆเด็กๆก็พอจะทราบการวัดความยาวกันแล้วฉะนั้นแล้วอย่าลองไปฝึกฝนและลองวัดขนาดต่างๆนะครับส่วนพี่เหลิมนั้น จะไปวัดโต๊ะต่อ ขอไปแล้วนะครับเด็กๆบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ